เคยรู้สึกไหมว่าแค่ได้อยู่ใกล้บางคนก็รู้สึกเหมือนพลังชีวิตพุ่งขึ้นทันที แต่บางคนแค่นั่งใกล้ๆกลับรู้สึกหมดแรง แต่อยากชวนคุณตั้งคำถามว่าวันนี้พลังรอบตัวของคุณกำลังเสริมคุณหรือกำลังดูดคุณลงไป พลังงานไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจเราเท่านั้น แต่รวมไปถึงคนที่เราอยู่ด้วย สถานที่ที่เราใช้ชีวิต และกิจกรรมที่เราทำทุกวัน และนี่แหละค่ะคือหนึ่งกุญแจลับที่คนรวยระดับโลกให้ความสำคัญมาก เพราะพวกเขารู้ว่าสภาพแวดล้อมคือสนามพลังงานที่กำหนดความถี่ของชีวิตเรา วันนี้เดียจะพาคุณมาเปิดโลกว่าคนที่ดึงดูดเงินได้มากมาย เขาเลือกสิ่งแวดล้อมรอบตัวแบบไหน และเราจะเริ่มเปลี่ยนสนามพลังงานรอบตัวเพื่อเปิดรับความมั่งคั่งได้ยังไงบ้าง คนรวยเลือกคนที่เสริมพลังจิตยังไง คุณคือค่าเฉลี่ยของ 5 คนที่คุณใช้เวลาร่วมมากที่สุด คำกล่าวนี้ของจิม รอนไม่ใช่แค่คำคมธรรมดา แต่เป็นกฎพลังงานที่ทรงพลังที่สุดกฎหนึ่ง คนรวยไม่ได้คบใครเพราะแค่รู้จักมานาน หรือเพราะอยู่ใกล้ตัวเท่านั้น พวกเขาเลือกคนที่เสริมพลังจิต ไม่ใช่ดูดพลังออกไป ข้อที่ 1 คนที่มีพลังบวกและมีวิสัยทัศน์ คนรวยมักล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดแบบขยาย พวกเขามองหาเพื่อนร่วมวงสนทนาที่ไม่กลัวความฝันใหญ่ๆ ที่เมื่อพูดเรื่องเงิน ความสำเร็จ หรือไอเดียใหม่ๆ จะถูกกระตุ้นต่อ ไม่ใช่โดนเบรกด้วยความกลัว เคยไหมคะ คุณเล่าเป้าหมายให้ใครบางคนฟัง แล้วเขากลับตอบว่าเป็นไปไม่ได้หรอก นั่นเลยค่ะคลื่นพลังของคุณจะหดตัวลงทันที เพราะฉะนั้นคนรวยค่ะจะค่อยๆถอยห่างจากคนที่มีพลังถ่วง 2 คนที่กล้าสะท้อนแบบสร้างสรรค์ คนรวยไม่กลัวคำวิจารณ์ แต่เขาไม่รับฟังคำวิจารณ์ที่ไม่มีความรัก พวกเขามองหาคนที่สามารถสะท้อนความจริงด้วยพลังของความหวัง เป็นคนที่สามารถพูดตรง แต่ให้พลังใจ คนแบบนี้คือครู พี่เลี้ยง หรือเพื่อนร่วมโลกที่ดีมากในสนามชีวิต 3 คนที่เคารพพลังงานซึ่งกันและกัน คนรวยไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ต้องฝืน พวกเขาจะเลือกอยู่กับคนที่เข้าใจพลังของกันและกัน เช่นบางคนเป็นนักลงมือทำ บางคนเป็นนักคิด พวกเขาจะสร้างทีม balance และยอมรับความต่างโดยไม่ลดค่ากัน สรุปง่ายๆนะคะ คือพลังของคนเท่ากับพลังของชีวิต คนที่คุณเลือกคบจะส่งผลต่อพลังงาน ความคิด และจิตใต้สำนึกของคุณในระยะยาว เพราะจิตใต้สำนึกคือผู้ส่งคำสั่งไปยังจักรวาล ถ้าคุณอยู่กับคนที่เสริมจิต คุณก็เหมือนมีกำลังขยายพลังดึงดูดที่ทรงพลังไปอีกระดับค่ะ เดียอยากชวนคุณกลับไปสำรวจคนรอบตัวอีกครั้ง ใครที่ควรอยู่ใกล้มากขึ้น และใครที่ควรจะถอยออกมาอย่างช้าๆ เพื่อรักษาพลังชีวิตของตัวเอง คนรวยเลือกสถานที่ที่เสริมพลังจิตยังไง ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนคนนั้นคิดอย่างไร แค่มองว่าเขาใช้เวลาอยู่ที่ไหนบ่อยที่สุด เพราะสถานที่ไม่ใช่แค่พื้นที่ทางกายภาพ แต่คือสนามพลังที่คอยหล่อเลี้ยงพลังงานจิตของเราอย่างต่อเนื่อง คนรวยค่ะรู้เรื่องนี้ดี เขาจึงเลือกสถานที่อย่างตั้งใจ เพื่อสนับสนุนความคิด ความรู้สึก แล้วก็พลังงาน ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อันดับแรกค่ะ พื้นที่ต้องสะอาดเป็นระเบียบค่ะ จะเท่ากับพลังจิตชัดเจนค่ะ บ้านของคนรวยแทบทุกคนค่ะ ไม่จำเป็นต้องหรูหรา แต่ว่าเรียบแล้วสะอาดเป็นระบบค่ะ เพราะจิตใต้สำนึกทำงานดีที่สุดเมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่รกรุงรัง โต๊ะทำงานโล่งจะทำให้ความคิดโล่ง ห้องนอนสงบจะทำให้พลังงานพักฟื้นได้ดี เดี๋ยวขอแนะนำว่าถ้าคุณอยากยกระดับพลังการดึงดูด ลองเริ่มจากการจัดห้องก่อนเลยค่ะ มันคือการส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามา 2 อยู่ใกล้ธรรมชาติเท่ากับอยู่ใกล้จิตเดิมแท้ค่ะ คนรวยมักชอบเดินป่าเล่นโยคะริมทะเล หรือมีเวลาอยู่กับต้นไม้แม้จะเป็นแค่กระถางเล็กๆในคอนโด ไม่ใช่แค่เพื่อพักผ่อน แต่เพราะธรรมชาติคือ tuner คลื่นจิตที่ดีที่สุด การเดินเท้าเปล่าบนหญ้า การสูดอากาศลึกๆใต้ต้นไม้ใหญ่ ช่วยปรับคลื่นสมองให้อยู่ในระดับอัลฟา ซึ่งเป็นคลื่นแห่งความสร้างสรรค์ การนิ่ง และการเชื่อมต่อจักรวาล เดียเองก็ใช้วิธีนี้บ่อยมากค่ะ โดยเฉพาะเวลารู้สึกว่าคลื่นในใจมันมั่วไปหมด แค่ได้นั่งมองท้องฟ้าก็เหมือนรีเซ็ตพลังใหม่ 3 คาเฟ่ ห้องสมุด พื้นที่สร้างสรรค์ เท่ากับการขยายความคิด สถานที่ที่คนรวยใช้เวลาไม่ได้มีแค่บ้านหรือที่ทำงานเท่านั้น แต่คือพื้นที่กลางที่กระตุ้นการเติบโต เช่น Co-working Space ห้องสมุด คาเฟ่ที่มีพลังงานสร้างสรรค์ เขาไม่ใช้ที่เหล่านี้แค่เพื่อพักค่ะ แต่เพื่อจุดไฟความคิด การนั่งอยู่ท่ามกลางผู้คนที่กำลังพิมพ์งาน ประชุม คุยเรื่องไอเดีย คือการอยู่ท่ามกลางพลังของผู้ลงมือทำ ที่สังเกตนะคะว่าเวลาไปนั่งร้านกาแฟที่มีคนทำงานจริงจัง หรือว่าตัวเดียเองเนี่ยก็ออกไปนั่งทำงานข้างนอกเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเราขยันขึ้น เรารู้สึกปลอดโปร่งขึ้น สำหรับตัวเดียนะคะจะดีมากกว่าเดียอยู่บ้านค่ะ เพราะพลังงานมันจะเหมือนกับแพร่กระจายไปหากันได้นะคะ ระหว่างคนที่ทำงานคล้ายๆแบบเดียวกัน ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงสนามพลังงานลบค่ะ ในทางกลับกันค่ะ คนรวยจะตัดตัวเองออกจากสถานที่ที่ลดพลัง เช่น สถานที่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงบ่น การทะเลาะ หรือแม้แต่ร้านอาหารที่คนจอแจหรือว่ามีการวิจารณ์คนอื่น เพราะพวกเขารู้ว่าพลังงานแวดล้อมจะเท่ากับโปรแกรมจิตใต้สำนึก ถ้าอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยพลังลบบ่อย จิตจะถูกฝังข้อมูลแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ ดังนั้นค่ะ การเลือกสถานที่ที่คุณเลือกไปอยู่บ่อยๆ จะเป็นการกำลังโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณอยู่ทุกวันค่ะ คนรวยเลือกสถานที่ที่ทำให้เขานิ่ง ชัด และขยายความคิด เขาเลือกที่จะอยู่ในที่ที่จิตเขารู้สึกว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งค่ะ เดี๋ยวขอชวนคุณลองสำรวจว่าทุกวันนี้คุณใช้เวลาอยู่ในที่แบบไหนบ่อยที่สุดค่ะ ที่นั่นให้พลังคุณหรือว่าดึงพลังคุณลงคะ เปลี่ยนที่ไปอยู่เท่ากับเปลี่ยนความถี่ในใจ แล้วผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนตามอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เรามาดูกิจกรรมของคนรวยกันค่ะ ว่าเขาเลือกกิจกรรมที่ส่งเสริมพลังจิตยังไง กิจกรรมที่คุณทำเป็นประจำค่ะ ไม่ใช่แค่ส่งผลต่อรูปร่างหรือพฤติกรรมภายนอก แต่ยังเป็นการปรับจูนพลังงานภายในอย่างลึกซึ้ง และนี่คือสิ่งที่คนรวยรู้ดีค่ะ พวกเขาจึงเลือกกิจกรรมทุกวันอย่างมีเจตนา ไม่ใช่แค่ทำเพราะว่าต้องทำหรือทำตามกระแส อันดับแรกค่ะ คนรวยทำกิจกรรมที่ฝึกสติอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การเขียนบันทึก การเดินจงกรม โยคะ หรือแม้กระทั่งการล้างจานแบบมีสติ กิจกรรมเหล่านี้ค่ะไม่ได้ดูวิเศษอะไร แต่พลังซ่อนอยู่ที่ค่ะคุณภาพของความตั้งใจ คนรวยหลายคนค่ะใช้เวลาก่อนนอนหรือว่าหลังตื่นทำกิจกรรมเล็กๆที่ทำให้เขากลับมาอยู่กับปัจจุบัน เพราะพวกเขารู้ว่าจิตที่อยู่กับปัจจุบันเท่ากับจิตที่มีพลังส่งออกความถี่ได้แรงที่สุด เดียเองก็ฝึกการทำสมาธิสั้นๆนะคะ ในทุกเช้าประมาณ 5-10 นาทีต่อวันค่ะ ก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยก็กำลังจะดีขึ้นนะคะ สงบมากขึ้น แล้วคุณล่ะคะได้ลองเริ่มฝึกสมาธิแล้วหรือยัง 2ค่ะ คนรวยค่ะลงทุนกับเวลากับกิจกรรมที่ขยายวิสัยทัศน์ พวกเขาเลือกกิจกรรมที่ไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่ยกระดับการรับรู้ค่ะ เช่น การอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง การเข้าคอร์สเรียนออนไลน์ ฟังพอดแคสต์หรือดูสารคดีที่เปิดโลก ไปงานสัมมนาพบปะกับกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน กิจกรรมเหล่านี้ค่ะทำให้สมองเกิดการเชื่อมโยงไอเดียใหม่ๆ และโปรแกรมจิตว่าเราคู่ควรกับความรู้และโอกาสระดับสูง เมื่อคลื่นความถี่ในจิตเปลี่ยนค่ะ โอกาสก็เริ่มเคลื่อนที่เข้าหาเราแบบไม่รู้ตัว วันนี้ค่ะเดียมี3หนังสือที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังนะคะ หนังสือเล่มแรกค่ะ Atomic Habits ค่ะ เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นของเจมส์เคลียร์ค่ะ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาจะสอนวิธีการเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆอย่างสม่ำเสมอ แนวคิดของเขาก็คือนิสัยสำคัญกว่าแรงบันดาลใจค่ะ เพราะว่านิสัยคือระบบที่หล่อหลอมตัวตนของเรา หนังสือเล่มนี้ค่ะ ขายดีทั่วโลกเลย แล้วในไทยก็ติด bestseller ยาวนานหลายเดือนเลยนะคะ เหตุผลที่มันน่าอ่านค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากที่จะเปลี่ยนคลื่นพลังงานชีวิตของคุณ ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนกิจวัตรเล็กๆให้ได้ก่อนนะคะ 2 หนังสือ Psychology of Money ค่ะ จิตวิทยาว่าด้วยการเงินค่ะ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ค่ะ อธิบายว่าคนรวยและคนทั่วไปค่ะ ไม่ได้ต่างกันที่ความรู้ทางการเงิน แต่ต่างกันที่ความเข้าใจทางจิตวิทยาเกี่ยวกับเงินค่ะ เล่มนี้นะคะ จะตีแผ่พฤติกรรมมนุษย์ที่เกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องเงินอย่างชาญฉลาด เหตุผลที่ควรจะอ่านนะคะ เพราะว่าช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นที่จิตมั่นคง ไม่ใช่แค่รายได้สูงค่ะ และเสริมแนวคิดเรื่องความถี่ของความมั่งคั่งได้อย่างดี และหนังสือเล่มที่3นะคะ ก็คือชื่อว่า The Power of Now ค่ะ พลังแห่งจิตปัจจุบันค่ะ เนื้อหาในเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือคลาสสิกที่พูดถึงพลังของการตื่นรู้ และอยู่กับปัจจุบันขณะ อธิบายว่าความทุกข์ของมนุษย์ค่ะ มาจากการเอาจิตไปอยู่กับอดีต หรือว่าอนาคต เมื่อคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันหรือว่าตอนนี้เนี่ย หากทำได้นะคะ คลื่นพลังงานก็จะเปลี่ยน เหตุผลที่คุณควรจะอ่านค่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยช่วยคลีนพลังงานลบออกไปค่ะ และรีเซ็ตจิตใจอย่างลึกซึ้ง เหมาะกับคนที่อยากใช้พลังจิตในการดึงดูดเงิน แล้วก็ความสุขอย่างยั่งยืน เรามาดูกิจกรรมที่3กันค่ะ ว่าคนรวยใช้กิจกรรมอะไรในการดึงดูดเงิน ในข้อนี้ค่ะเดี๋ยวจะพูดถึงคนรวยใช้กิจกรรมคลายเครียดค่ะ อย่างมีคุณภาพ พวกเขาค่ะรู้ว่าความเครียดคือพลังลบที่ทำลายความถี่ของการดึงดูด ดังนั้นกิจกรรมพักผ่อนของเขาไม่ใช่แค่เลื่อนมือถือแบบไร้จุดหมาย แต่เลือกทำสิ่งที่ฟื้นพลังจริงๆ เช่น ว่ายน้ำ ฟังเพลงบำบัด ปลูกต้นไม้ ทำอาหาร ใช้เวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าครอบครัว ไปพักผ่อนธรรมชาติค่ะ หยุดทุกอย่างเพื่ออยู่กับตัวเองเป็นต้นนะคะ เดียเคยเห็นนักธุรกิจหลายคนค่ะ มีเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีงาน ไม่มีโลกออนไลน์ เวลาที่เขาค่ะให้เวลากับตัวเองเพื่อชาร์จพลังอย่างแท้จริง เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าจิตอ่อนล้าต่อให้มีโอกาสเข้ามาก็รับไว้ไม่ไหวอยู่ดี สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกกิจกรรมที่คุณเลือกทำค่ะ คือการฝึกคลื่นจิตแบบหนึ่งค่ะ คนรวยจึงไม่ปล่อยให้ชีวิตเลือกกิจกรรมให้ค่ะ แต่พวกเขาเลือกกิจกรรมเพื่อชี้นำชีวิต และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขารักษาพลังงานมั่งคั่งไว้ได้อย่างต่อเนื่อง เดียขอชวนคุณวันนี้ค่ะ ลองสำรวจตัวเองว่ากิจกรรมไหนที่คุณทำแล้วรู้สึกเบิกบานสดใส หรือกิจกรรมไหนที่ทำแล้วจิตหนักหงุดหงิดและอ่อนแอค่ะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนกิจกรรมที่ดูธรรมดาให้กลายเป็นกิจกรรมที่เสริมพลังชีวิตแทน เพราะสุดท้ายชีวิตของคุณจะเท่ากับผลรวมกิจกรรมที่คุณเลือกทำเป็นประจำ เมื่อคุณเริ่มเลือกคน สถานที่ กิจกรรมอย่างมีสติ คุณกำลังจะยกระดับพลังงานทั้งในและนอกของตัวเอง และนี่คือสนามพลังงานที่จักรวาลตอบสนองด้วยเงิน โอกาส และคนดีๆที่คุณต้องการ จะอยากให้คุณค่ะกลับไปสำรวจตัวเองวันนี้เลยนะคะว่าใครที่คุณควรอยู่ใกล้มากขึ้น มุมไหนของบ้านที่ควรจัดใหม่ เวลาว่างของคุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณอยู่ในคลื่นพลังงานแบบไหน ลองเริ่มเปลี่ยนหนึ่งสิ่งในวันนี้ค่ะ ไม่ต้องรอให้พร้อมทั้งหมด และถ้าคุณอยากฝึกสนามพลังแบบลึกซึ้ง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ